ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 2021-2022 ประจำวันเสาร์ที่ 5 มีนาคม 2565 เวลาเที่ยงคืนครึ่ง ระหว่างรองจ่าฝูงหงส์แดงลิเวอร์พูลเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดทีมอันดับ 5 ซึ่งผลงานการพบกันในฤดูกาลนี้นัดแรกเวสต์แฮมชนะลิเวอร์พูลไป 3-2 สถิติการพบกันทั้งหมด 119 ครั้ง ลิเวอร์พูลชนะ 64 ครั้ง เวสต์แฮมยูไนเต็ดชนะ 23 ครั้ง และเสมอกันไป 32 ครั้ง ส่วนสถิติการพบกัน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีมเวสต์แฮมชนะ 1 ครั้งเสมอ 0 ส่วนลิเวอร์พูลชนะไปถึง 4 ครั้ง ผลงานล่าสุดของลิเวอร์พูลโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมยังไม่แพ้ใคร โดยชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 0 ยิงได้ 14 ประตูและเสียเพียงแค่ 2 ประตูเท่านั้น จากการลงสนาม 6 นัดหลังสุด ส่วนเวสต์แฮมชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 1 ยิงได้ 7 ประตูและเสีย 7 ประตูจากการลงสนาม 6 นัดหลังสุดสภาพทีมล่าสุดของทั้งสองทีม เจ้าถิ่นหงแดงของกุนซือเจอเกนคล็อปจะลงสนามเล่นเกมที่ 3 ในรอบ 7 วัน ซึ่งเกมล่าสุดเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เอาชนะนอริชไป 2-1 ผ่านเข้ารอบ 8 ทีม FA คัพความพร้อมนัดนี้จะหมดสิทธิ์ใช้งานติอาโก อากันทาลาที่เจ็บระหว่างวอร์มก่อนเกมนัดชิงคาราบาวคัพและโรเบโต ฟิมิโนที่เจ็บตั้งแต่เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรก โดยเกมนี้แผงแบ็กโฟร์ทั้งอเล็กซานเดอร์ อาร์โน โกนาเต้ ฟานได แอนดรู โรเบิร์ตสัน ทั้งหมดจะกลับมาหลังไม่ได้สตาร์ทในเกมล่าสุด เช่นเดียวกับฟาบินโย โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ และซาดิโอ มาเน่ น่าจะคืนเป็นตัวจริง ด้านเวสต์แฮมของกุนซือเดวิดมอยเพิ่งพาทีมตกรอบ 16 ทีมสุดท้าย FA คัพหลังบุกไปแพ้ให้กับเซาท์แฮมป์ตันไป 3-1 เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาความพร้อมนัดนี้ก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานวลาดิเมียร์ คูฟา ไรอัน เฟเดริก และออกบอนนา 3 กองหลังของทีมที่ยังคงมีอาการบาดเจ็บและไม่มีทีท่าจะกลับมาได้ในเกมนี้ ทำให้ปัญหาแผงหลังยังคงต้องเป็นสิ่งที่ต้องแก้กันต่อไป ขณะอันเดร ยาโมเลนโกแข้งชาวยูเครนต้องตัดสินว่าจะพร้อมเล่นหรือยังมีปัญหาสภาพจิตใจจากประเทศบ้านเกิดที่ถูกรัสเซียโจมตีอย่างหนักเกมนี้ก็คาดว่ามอยน่าจะปรับทัพโดยแดนกลางมีโทมัส ซูเชกกับดีแคลนไลซ์ขณะแนวรุกจะวางมานูเอล ลานซินี จาร์ลอตโบเวนคอยสร้างสรรค์เกมโดยมีมิคาอิล อันโตนิโอเป็นหน้าเป้าล่าสกอร์หากมองความน่าจะเป็นของเกมนี้หงแดงเจ้าบ้านชั่วโมงนี้บอกเลยว่าผลงานขาขึ้นสุดๆกับการที่ทุกรายการชนะรวดมา 11 เกมติดต่อกันเรียกว่าดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วและกำลังไล่ล่าจ่าฝูงอยู่ด้วยอีกทั้งสภาพทีมที่ดูดีกว่าหงแดงต้องการ 3 แต้มอย่างที่สุดเพราะต้องบี้กับแมนซิตี้ที่นำพวกเขาอยู่ 6 แต้มด้วยเกมรุกที่ดุดันน่าจะทำให้หงแดงไล่กดดันเวสต์แฮมได้มากกว่าอีกทั้งผู้มาเยือนยังขาดกำลังหลักในแผงหลังทำให้มีปัญหาเรื่องของเกมรับพอสมควรงานนี้โอกาสกลับบ้านมือเปล่าก็มีสูงเพราะลิเวอร์พูลไม่น่าจะปล่อย 3 แต้มหลุดมือไปอย่างแน่นอน โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันเสาร์ที่ 5 มีนาคมคู่อื่นๆ เลสเตอร์ซิตี้พบกับลีดยูไนเต็ด แอสตันวิลล่าพบกับเซาท์แฮมป์ตัน เบิร์นลีย์พบกับเชลซี นิวคาสเซิลยูไนเต็ดพบกับไบรตัน นอริชซิตี้พบกับเบรนท์ฟอร์ด และวูฟแฮมป์ตันที่พบกับคริสตัลพาเลซ